เราเราเรา แม่งกัดกลางน้ำ กระบี่ลองก็ดูนะครับ เรากลางน้ำนะครับ กระบี่ลองก็ดูนะครับ เต็มปากเลยนะครับ
ว้าว
นี่ครับเจ้าของมาเองเลยนะครับเจ้าของมาเชียร์เองนะครับ
เต็มปาก
ลองก็ดูนะครับ
อะไรปลากระดีเหรอ ปลากระดีปลากระดี
ลองก็ดูนะครับ
ลองก็ดูสีเหลืองครับ
ป๊อปเราก็ดอดแล้วนะครับลองก็ดูนะครับ
เรา ยอด
ลองก็ดูนะครับโปอุเรานะครับ โปอุเราดองโดนอีกแล้วครับลองโอ้ยโอ้ยเนี่ย เต็มปากเลยนะครับ
ลงคอครับ
ก็ดีลองก็ดูนะครับ ดูนะครับ มิดเลยนะครับนี่นะครับชมหน้าผู้โตนะครับโปอุนะครับ มามาเหลามา มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ใช้กระดี่ใช้กระดี่
เขาได้กระพงหลายคนแล้ว คุณลงคุณเราก็ได้กัน
ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้วไม่มีเวลาแล้วเปลี่ยนคันเล็ก
นี่ไง
ไม่ใช่กูเรา
กระพงครับกระพงเด็กกระพงเด็กครับ
ตบเด็กอีกแล้ว
โอ้โหเต็มคอเลยนะครับลองก็ดูนะครับกระพงชอบทุกไซส์จริงๆอืมอ่ะเข้าไปเข้าไปอ่ะเอกเข้าไป เอกกระพง <laughs> บอกปุ๊บโดนแล้วครับโอ้โหหน้าอเมซอนเรานะครับ สุดยอดกระพงเลยนะ กระพงป่ะ กระพงของเรา กระพงครับกระพงครับ ลองก่อนดูนะครับเฮ้ยบินเอาไว้ลากมาเลยลากมาเลยอย่าลีลาอย่าลีลา
นี่ไอ้ต้นตัดออก
เฮ้ยระวังระวังระวัง
ระวังมือพี่
หน่อย
ระวังไปกันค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 ันโอ้โห
อ่ะเหยื่อบอย
ตีโดนแล้วนะครับ
ตีเข้าเข้าเข้าท่อแล้วตีตีเข้าท่อ
พี่ตีไม่ชอบเข้าท่อชอบเข้ารู
นี่เราอยู่ลาดลีกันเปล่าครับ
ราวกัน
ตกกันปากท่อเลยฮะ
ลองก็ดูนะครับ
นี่มันรูสวรรค์เนี่ย
ลองก่อนดูแล้วนะครับ
ออกครับเข้าแล้ว
เรากูเรา เห็นไหมบอกแล้วโธ่ เดี๋ยวถ้าถ้าเดี๋ยวถ้ามันเริ่มไม่กัดเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเราลดสาย เดี๋ยวเลยให้ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยมา มาแล้วนะครับลองก็ดูกูเรานะครับ ลองกูดูเจอกูเรานะครับง่ายเลยครับเจอให้สูงหน่อยให้ให้เหยื่อมันลอยอยู่กลางน้ำนะครับมีตัวกูเราที่กัดเลยครับ